ความมั่นคงของมนุษย์ ท่านรองปลัดรองปลัดกระทรวงแรงงาน ผู้แทนจากกระทรวงการต่างประเทศจาก สำนักงานอัยการผู้พิพากษาและก็ภาคประชาสังคม ทุกท่านนะครับก็ถือว่าเป็น เวทีและโอกาสที่ดีนะที่พวกเราได้มีโอกาสได้ ได้มานั่งพูดคุยกันนะครับในส่วนของการทำงานในการ ป้องกัน การกระทำผิดเกี่ยวกับเด็กสตรีเยาวชนรวมถึง แรงงานทางภาคประมงในความผิดทางด้านการค้ามนุษย์นะครับซึ่ง พวกเราก็ได้มีการพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันมาบางส่วน นะครับแต่ว่าเพื่อเติมเต็มในส่วนที่ บางสิ่งที่เรายัง ยังขาดอยู่หรือในส่วนบางสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจใน ในพฤติกรรมของ กระบวนการในความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์นะครับซึ่งผมอยากจะเรียนทุกท่านว่า สำนักงานชาติเรานั้นมีมีความพร้อมและก็ยินดีที่จะทำงานร่วมกับทุกภาคส่วน ในการช่วยกันในการปราบปรามความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ ซึ่งในปีนี้เนี่ยจากที่เราบังคับใช้กฎหมาย ทุกมิติ ร่วมกัน ทุกภาคส่วน นะครับทุกพื้นที่ นะครับ ก็จึงทำให้เรามีการจับกุมผู้กระทำผิดได้มากขึ้น มีการคัดกรองมีการป้องกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ยัง ยังต้องขับเคลื่อนต่อไปและเป็นปัญหาที่ต้องทำความเข้าใจร่วมกันก็คือ ในส่วนที่เป็นข้อกังขาของ หลายส่วนว่าประเทศไทยของเรานั้น เป็นประเทศแห่งทางผ่าน ของการกระทำความผิดในด้านของอาชญากรรมข้ามชาติ เนื่องจากว่าเรามีชายแดนที่ติดต่อประเทศเพื่อนบ้านถึง หกพัน กว่ากิโลเมตรติดต่อถึงสี่ประเทศ นะครับส่วนนี้ที่เป็นปัญหาที่ที่เราปฏิเสธไม่ได้ว่า ประเทศไทยของเรานั้นสะดวกในการคมนาคม แล้วก็ตามนโยบายของรัฐบาลเรื่องของฟรีวีซ่า นะทำให้มีนักนักท่องเที่ยวหรือชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยของเรา เป็นปริมาณที่มากแล้วก็แล้วก็เชื่อว่าน่าจะมากขึ้นไปเรื่อยๆ